ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะหนังสั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์ทางช่อง 7 นะคะ ดึกๆแบบนี้ใครที่ยังไม่นอน อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ กับน้องปิ่นพรชนกค่ะ แล้วก็หมอโฉบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ให้ความรู้กับเรานะคะ
อื ม
คำถามตอบคำถามมา 2 EP และไขข้อสงสัยแบบชัดคมเป๊ะ ขนาดคำถามไม่ละเอียดนะ
อะไรใช้คมเป๊ะ
ขนาดทางบ้านส่งคำถามมาแบบคร่าวๆ ยังตีความยังจินตนาการได้แบบ
จินตนาการเอ๊ะอันนี้ชมหรือว่า
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถส่งมาถามคุณหมอได้เลย คุณหมอตอบคำถามมา 2 EP แล้ว EP นี้ก็ยังมีคำถามให้ตอบเพราะว่าคำถามตอนนี้รันเข้ามาเรื่อยๆรันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
มีคำถามอีก รันเข้ามาเรื่อยๆนะ อือหือ
แต่ก็ใดๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ฟ้าฝน
โอ้ใช่ใช่
อากาศดูแบบชื้นมากเลยคุณหมอ แล้วก็ไอทั้งไอทั้งน้องปิ่นก็เพิ่งหาย
อืม ใช่ไงป่วยอู้ไม่ใช่นะอู้ป่วยการเมือง
ไอหงไอแห้ง ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีคำถามอะไรบ้างคะคุณหมอ
มีคำถามมาของคุณอำนาจ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอำนาจ
สวัสดีนะคุณอำนาจนะเพิ่งส่งมาเลยนะครับผมกินน้ำอัดลมเยอะมีคนกินน้ำอัดลม
ค่ะ อุ๊ยตาย บางคนกินแทนน้ำเปล่าเลยคุณหมอมีอยู่จริง
เนี่ยนะนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
มีอยู่จริง
นะวันหนึ่งกิน 5-6 ขวด
อุ๊ยตาย
5-6 ขวดไม่รู้ขวดใหญ่ขวดเล็กนะ
ขวดลิตร
ขวดลิตรหรือเปล่านะไม่รู้แหละ 5-6 ขวดอะ
ค่ะ
5-6 ขวดถ้าตีขวดหนึ่งก็
โอ้
เอาขวดแบบธรรมดาก็350ป่ะไม่แน่ใจ 30มลเนาะ
350 มล ค่ะ
โดยเฉลี่ยเนาะถ้า 5-6 ขวดก็คูณเข้าไปเท่าไหร่ล่ะเกือบ2ลิตร
เกือบค่ะ
ประมาณเฉลี่ย
ทั้งที่2 ลิตรเนี่ยควรกินน้ำเปล่าวันละ2
เป็นน้ำเปล่า
ลิตรแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนคุณอำนาจเปลี่ยนเป็นน้ำอัดลมวันละ2 ลิตรโอ้โห
ใช่ไหมแต่กลายเป็น น้ำอัดลม ถูกต้องเป็นน้ำอัดลม2 ลิตรแทนเขาบอกว่าบางวันก็เยอะกว่านั้นอีกแสดงว่าคุณอำนาจเนี่ยกินน้ำอัดลมมากกว่าน้ำเปล่า
ค่ะ น้ำเปล่า ค่ะ
ก็กินนะเป็นที่เรียกว่าเป็นแทนแล้วอันนี้เราเรียกว่าอุทยางน้ำนะ
อุดอะไรนะคะ
อาหารน้ำแหมใช้ภาษา
อ๋อ ใช้ภาษาทางการมาก
อาหารที่เป็นอาหารน้ำเนาะนะครับเราก็เลยอยากจะขอนำแนะนำเพราะว่าอยากจะลดคุณอำนาจนะครับกำลังติดหวานหรือติดน้ำอัดลมนั่นแหละหรือติดคาเฟอีนที่มันอยู่ใน
ค่ะ อืม ค่ะ น้ำอัดลม
น้ำอัดลมเลยขอคำแนะนำนะพอดีแม่เป็นเบาหวานผมเลยกลัวเป็นเบาหวานครับเป็นแน่นอนเลยครับถ้าคุณ
ถ้ายังไม่เลิก
อำนาจยังไม่เลิกนะครับทีนี้เบาหวานมันไม่ได้เป็นง่ายๆต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเบาหวานก็ยังไม่ได้เป็นง่ายๆน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย มันสูง
ค่ะ
มันก็จะมีไอตัวอินซูลินที่ผลิตจากตับมาดึงมาดึงมาดึงตลอดตอนนี้ไม่รู้กิน อย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบเนี้ยมามากน้อยแค่ไหนมันจะถึงจนถึงระดับที่เรียกว่าสภาวะอินซูลินมันเยอะมากเยอะมากแล้วอันนี้คือใกล้แล้วแต่ก็ยังไม่เป็นนะแต่ก็ยังไม่เป็นคือมันใช้ในการใกล้แล้วแต่ใกล้แล้วครับนะเพราะนั้นก็ต้องเขาเรียกว่าเริ่มปรับนี้แสดงว่าคุณอำนาจ
ใกล้ละ ค่ะ อืม
รักสุขเริ่มรักสุขเริ่มหันมารักตัวเองครับเพราะรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยกินอย่างนี้ต่อไปอนาคตสงสัยว่าจะเป็นเบาหวานถ้าเป็นเบาหวานไม่ดีแน่เพราะมันฟื้นตัวยาก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะมันฟื้นตัวยากกว่าที่จะไปเขาเรียกว่ากระตุ้นให้มันทำงานได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันพอมันดื้อแล้วอ่ะฉันไม่ทำงานแล้วใช้งานมากเกินไปแล้วนะมันก็ดื้อนอนเฉยๆไม่มาทำงานนะครับนั่นแหละก็คือจะเป็นสิ่งที่เริ่มยากแล้วแล้วก็เป็นที่มาของกลุ่มที่เรียกว่าให้เราหาสมุนไพรต่างๆมาช่วยกระตุ้นของอินซูลินบ้างช่วยทำให้น้ำตาลมันลดระดับลงบ้างเพราะนั้นคุณอำนาจเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับที่ส่งคำถามนี้มานะครับว่าผมจะทำอย่างไรผมจะทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม จะทำอย่างไรตอนนี้อยู่ที่ปลายเหตุแล้ว
อันนี้อยู่ที่ปลายเหตุแล้วถูกต้องครับ
เพราะว่าต้นเหตุอาจจะเกิดอาการติดมากจนเกินไปเอาล่ะอาจจะยังไม่สายเกินไปเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกับคุณหมอดูก่อนนะคะแต่ว่าช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ติดมาก ยังไม่ใส่เข้าไป ครับ
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอ่วในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โรคหับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงนี้นะคะสำหรับคำถามจากคุณอำนาจนะคะ เกิดจากการติดน้ำอัดลมมากจนเกินไปหรือ
ติดน้ำอัดลม ติดหวานนั่นแหละเราดื่มเป็นน้ำหวานดื่ม้ใช่ดื่มทีนี้เราก็ยังไม่รู้อีกนะว่าไอ้น้ำที่กินเนี่ยมันเป็น
ดื่มเป็นน้ำเปล่าเลย โอ
zero หรือเปล่า
ค่ะ
นะแต่ถึงให้เป็น zero ก็เถอะก็ยังไม่ดีอยู่ดีเพราะมันเป็นกรด
ค่ะ มันมีแก๊สใช่ไหมคะ
พูดง่ายๆมันมีแก๊สถูกต้องครับผมเบาหวานก็คือสภาวะกรดที่มันอยู่ในเลือดสูงนะครับมีการอักเสบในร่างกายสูงน้ำตาลทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบน้ำตาลทำให้ร่างกายอักเสบก็คือมีความร้อนถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์แผนไทยก็คือมีปิตตะสูงหรือมีความร้อนสูงในร่างกายเราก็เลยที่น้องปิ่นบอกไงว่าเวลามีความร้อนสูงๆแล้วทำไมเบาหวานถึงจะต้องกินของขมคะเพราะของขมไปลดความร้อนไปลดความร้อนไปลดการอักเสบนี่แหละไปลดปิตตะไปลด
ค่ะ อ
การอักเสบในืร่างกายลงนะจึงต้องเป็นของขมทีนี้ของขมกับของหวานก็ชื่อก็บอกแล้วเนาะหวานเป็นลมขมเป็นยา
ม ผมเป็นยา
หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะนะครับ
แต่หวานนี้ไม่ใช่ลมนะหวานน้ำอัดลมนี่ไม่ได้นะคะคนละหวานคนละหวาน
คนละหวานนะแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเบาหวานแล้วคนกรณีกัน
ค่ะ คนละกรณี
อันนี้คนกรณีอันนี้ต้องการอยากจะ
อยากจะลดหวาน
เลิ กอยากจะเลิกมันอะ
อืม
เหมือนคนติดยานะแต่นี้ติดอะไรนะติด
ค่ะ
น้ำอารมณ์
อืม
นะครับก็เหมือนคนติดกาแฟ
ค่ะ
ถ้าไม่กินแล้วมันก็จะรู้สึก
หนูเข้าใจหนูเข้าใจความรู้สึกพี่อำนาจดีที่สุด เพราะหนูติดกาแฟหนูไม่สามารถอยู่ได้เลยหนูสามารถกินได้วันละ3 แก้วเป็นอเมริกาโน่แบบ3แก้วแล้วหลับด้วย
นั่นไง นั่นไง
เข้าใจค่ะแต่อันนี้ยังไม่รู้สึกอยากจะเลิกมันเอาเป็นว่าพี่อำนาจอยากจะเลิกก็
เข้าใจ เราเป็นเหมือนกัน นะหมอเขาเป็นคนหนึ่งที่กินกาแฟ
ค่ะ
นะครับถามว่าติดไหมเราอาจจะยังเราก็ตอบได้ว่าไม่ติดแต่เราชอบความอร่อยเมื่อก่อนอันนี้เอามาคุยสัพเพเหระก่อนนะไอ้คาเฟอีนหรือไอ้ตัวที่มันทำให้ติดที่มันติดเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับความหวานเพราะเขาบอกว่าความหวานมันติดง่ายเสพติดความหวานเนี่ยหวานมันติดได้ง่ายถึงบอกว่าเราจะต้องทำอย่างไรก็ต้องกลับมาปรับไม่รู้จะปรับได้ไหมนะก็เป็นคำแนะนำนะขอคำแนะนำแล้วก็คงต้องให้คำแนะนำเพิ่มอันที่หนึ่งเลยนะคำแนะนำเพิ่มคุณอำนาจคุณต้องปรับมา
อร่อยจริง ค่ะ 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 ค่ะ
กินเป็นชาก่อนอันที่หนึ่งชารูปแบบไหนไม่รู้แหละชารูปแบบไหนไม่รู้แหละ
แต่ไม่เอาชานมเย็นอย่างนี้ไม่เอา
ชาที่ดี ไม่เอาชานมเย็นไม่เป็นชานมเย็น
ขอเป็นชาสุขภาพใช่ไหมคะ
เป็นชาสุขภาพถูกต้องครับผม
อืมให้มันเฮิบเฮิบหน่อย อ่า
น้ำหวานเอ้ยน้ำอัดลมยังคงกินต่อได้ไหมก็ยังคงกินอยู่แต่เขาเรียกว่าคนละครึ่งทาง
อ่าจาก 2 ลิตรขอลงมาสักเหลือ1 ลิตรได้ไหม
คนละครึ่งทาง หนึ่งลิตร นะ
ลองดูลองดู
วันละ 5 6 5 6เวลานี้นั่นหมายความว่ามื้อผมคิดเป็นต่อมื้อนะคิดเป็นต่อมื้อว่ามื้อละ2 ขวดเช้ากลางวันเย็น
6 ขวด
6 ขวดพอดีอ่ะประมาณ
อุ้
เอาก็กินข้าวเช้าไงคิดว่ากินข้าวเช้าแล้วก็อาจก็ต้องมีน้ำกินตามเนาะกลางวันเหมือนกันเสร็จปุ๊บก็ต้องอัดลมตามใช่ไหมเย็นอัดลมตามถ้ามากกว่านี้ก็คือดึกหรือระหว่างวันเพิ่ม่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เพราะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้นี่จินตนาการอีกแล้ว
ย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช เป็นการจินตนาการ
จินตนาการอีกแล้ว
ถูกไม่ถูกเอาไป adapt ปรับกับตัวเองเอาไปชั่งตวงเอานะคะ
บอกกับตัวเอง นะเพราะอันที่หนึ่งเวลาเรากินน้ำตาลมันติดหวานใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นจะเลิกมันก็คือต้องขับพิษก็ต้องขับน้ำตาลออกนี่ในตัวของขับน้ำตาลออกเนี่ยมันมีสมุนไพรหลายรูปแบบผมแนะนำเป็นชาก่อนละกันเพราะชาก็มีคาเฟอีน
ค่ะ
นะในรูปแบบชาก็มีคาเฟอีนชาก็เป็นกลุ่มชาเดี๋ยวนี้ก็คือชาเขียวนะชาเขียวก็ได้ชาอูหลงก็มี
อืม
นะครับมีชาหลายรูปแบบเลยนะครับ
ชาเยอะมาก
แต่ไม่ใช่ชาไอ้ที่แบบใส่น้ำหวานอีกนะ
ชานมเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะ
อยากได้เป็นแบบปรับเขาเรียกว่าปรับสไตล์
ค่ะ
กินชาทเวนิ่ง
อ่า
กินชา คาโมไมล์
อ่า
กินชา กลิ่นพีชเอากลิ่นเข้ามาช่วยคุณ
ค่ะ อืม คุณอำนาจ
อำนาจกล่องมีขายตามห้างสรรพสินค้าเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก เป็นชาซองอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมออืม
ชาซองเอาง่ายๆก่อนนะเอาชาซองง่ายๆก่อนนะครับและแนะนำให้เป็นรูปแบบกลิ่นเพราะหลอกสมองเรา
อ่า
หลอกสมองเราให้ติดน้ำตาลให้ไปติดกลิ่นแทน
อ่าเป็นการหลอกล่อ
นะ หลอกล่อนามตัวเองนั่นแหละไม่ได้อะไรเลยว่าเอาฉันกินเช้าอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะชงชาพีชกินเดี๋ยวนี้พีชเขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่นะเป็นฮิตฮิตอยู่นะรสพีชนะครับชาพีชกินแล้วก็เขาเรียกว่าได้กลิ่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราเริ่มชอบกลิ่นเราก็จะอาจจะเฮ้ยวันนี้มีตัวเลือก
เอ้ยวันนี้กินชาดีกว่า
วันนี้กินชาดีกว่า
อะไรแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะหลังจากที่เราไปพักฟังเพลงกันมาแล้วนะคะพี่อำนาจ
ครูอำนาจคุณอำนาจอย่างเดียวเลยตอนนี้
ยังอยากพูดคุณหมอยังอยากพูดคุยกับพี่อำนาจอยากหล่อหลอมจิตใจพี่อำนาจเหลือเกิน
<laughs> อยากพูดคุย หลอกหลอนในที่ใจใช่ครับเพราะว่า
หลังจากที่ทราบว่าพี่อำนาจกินถึงวันละ6-7 ขวด
ไม่เพราะหลักการนี้เพราะอะไรรู้ไหมหลักการเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆการที่เรากินยาปัจจุบันแล้วเราลดยาปัจจุบันแล้วเราเอายาสมุนไพรเข้าไปทดแทน
อ่าคล้ายๆกัน
มันคือหลักการคล้ายๆกันถูกต้องมันคือหลักการเดียวกันแต่ทีเนี้ยเอามาปรับในกลุ่มของเรียกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ติดยาปัจจุบันแต่ให้กลายเป็นติดน้ำตาลจากกลุ่มของเครื่องดื่มเพราะเราลดหักดิบไม่ได้หรอก
หลักการเดียวกัน ค่ะ ค่ะ เครื่องดื่ม ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนใจไม่แข็งพอหักดิบไม่ได้เลยยังไงก็ต้องมีไม่
ค่ะ ก็ต้องมีหวานสักอย่างอ่ะ มันต้องแหลมมาบ้างแหละ
ก็กินได้แล้วทีนี้เราบอกว่ากินได้แต่ว่าให้ปรับรูปแบบก็คืออย่างที่บอกว่าใช้กลิ่นเข้ามาเป็นตัวอันนั้นแทนเป็นกลิ่นเข้ามาเป็นตัวเขาเรียกหลอกล่อให้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วอย่ากินชาธรรมดาต้องเป็นกลุ่มชาที่เป็นเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นชาที่มีกลิ่นอย่างที่บอกนะครับมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แหละแล้วก็เป็นชาที่ชงร้อนชงอย่างเงี้ยต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีชาโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อุ้ยตายตาย spoil ขอบ้างค่ะขอบ้างค่ะเผื่อจะได้ลดกาแฟบ้างเพราะว่านึงกินกาแฟเยอะมาก
เนี่ยนะก็กินเป็นตัวของ
อันนี้ชาโฉบเฉี่ยวใช่ไหมคะ
ชาโฉบเฉี่ยวใช่ครับลดน้ำตาล
มีส่วนผสมอะไรบ้างมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ย
อ้าวนี่ไงที่มะเขือ
มะเขืออะไรอีกคะอะไรอีก
มีมะเขือมีหล่อหังกล้วย
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมคะ
นะ นี่ทำเองตอนนี้กำลัง
บดเองเลยบดทุกอย่าง
จ้างเขาไหมจ้างเขามั่งไหม
อ๋อ ก็นึกว่าแบบทรงซองอะไรคือเย็บเองทำเองหมด
จ้างเขาบ้างเถอะ
อ๋อ
นะหล่อหังกล้วยนะอันนี้ก็เป็นหล่อหังกล้วยเห็นไหมกินน้ำเห็นไหมกินอันนี้แทนอีกอันนึงถ้าคุณอำนาจยังติดซ่า
ค่ะ ค่ะ เป็นคนเกาะซ่าซ่าเป็นคนซ่านี่ไม่ใช่เป็นคนซ่าแบบเกเรนะคะเป็นคนซ่าแบบน้ำซ่า
ติดซ่าติดซ่า น้ำซ่าน้ำซ่าซ่าพูดง่ายๆ
เอ อ ค่ะ
ปรับมาเป็นโซดาก่อนปรับมาเป็นโซดากันนะโซดาทีนี้โซ
โซดา ค่ะ อ้าวแล้วที่อยู่ในน้ำอัดลมซ่าๆนั่นมันไม่ใช่โซดาเหรอคุณหมอมันเป็นอะไรมันเป็นแก๊สเหรอคะ
มันก็คือแก๊สมันก็คือโซดาก็อัดแก๊สนั่นแหละอันเดียวกันแต่มันมีน้ำตาลอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นปรับไงเราปรับจากแก๊สเอากินแก๊สแต่ไม่กินน้ำตาล
แต่มันมีน้ำตาลอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ
ให้ได้อรรถรส
เอาอรรถรสพอ
เอาอรรถรสก่อน
ค่อยๆลดค่อยๆลดนะคะ
อรรถรสค่อยๆลด วิธีการลดมันก็มีเอาใช้โซดาแทนโซดาเดี๋ยวนี้มีอีกหลายแบบเป็นโซดาที่เป็นไม่มีน้ำตาลแล้วมีกลิ่น
โอ้ยกลิ่นเลมอนบ้างกลิ่นสตรอเบอรี
กลิ่นสตรอเบอรี่
่
อันนี้แค่หลอกล่อนะแต่ ยังไม่ใช่ถือว่าไอ้นี่นะถึงมันไม่มีน้ำตาลถึงมันซ่าอยู่ก็ยังไม่ได้ดีกับสุขภาพเท่าที่
ค่ะ ค่ะ
แต่กำลังเขาเรียกว่าเลิกติดหวานอ่ะตีง่ายๆพยายามเลิกติดหวานก่อน
ค่ะ คุณหมอพยายามกำลังหาหนทางให้กับคุณอำนาจอยู่ <laughs> หาวิธีการ108ให้กับคุณอำนาจลอง
วิธีการ 108 ใช่ 108 จากโซดาเป็นน้ำอัดลมที่ไม่ใช่
ดูว่าตัวเองถนัดแบบไหน
เป็นอะไรนะเป็นโซดาอัดกลิ่น
ค่ะให้รักกลิ่น
เป็นโซดาอัดกลิ่นโซดาอัดกลิ่นร่วมกับชา
คนละครึ่งทาง
มีชามีเราจะมีตัวเลือก1 2 3แล้ว
ค่ะ
นะมีตัวเลือก1 2 3วันนี้อาจจะไม่ได้น้ำอัดลมนี่กินไอตัวนี้ได้แล้วก็ต้องทำอย่างเงี้ยทำตอนแรกมันจะยากมากคุณอำนาจต้องทำต่อเนื่องถึง21วันเพื่อหลอกล่อสมองตัวเองเดือนนึงอ่ะ
ค่ะ
ต้องหลอกล่อสมองตัวเองไปเดือนนึงทำบ้างไม่ทำบ้าง
เออ
เดือนนึงเดือนนึง
อ่ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะคะ
เดือนนึงเหมือนเราจีบสาว
จีบสาวด้วยอะไรล่ะ จีบสาวด้วยเพลงได้ไหม
ได้ต้องไป
เดี๋ยวเราพักฟังเพลงกันก่อนค่ะคุณอำนาจค่ะอย่าเพิ่งนอนนะคะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณอำนาจและท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับเพลงที่เรามอบให้มันอาจจะไปล้างความหวานในจิตใจในแบบสมองบ้างหรือเปล่าเอาไม่รู้แต่วิธีการที่คุณหมอมอบให้คุณอำนาจนี่ก็เป็น
ไม่รู้
เป็นกระบวนการเป็นคำแนะนำเป็นทางเลือกให้กับคุณอำนาจ
ทางเลือก ก็คุณอำนาจขอคำแนะนำก็เลยให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำคุณอำนาจนะคะลองดูเป็นแนวทาง
ใช่ก็คือมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ
ว่าสะดวกแบบไหน มีอีกไหมคะตัวเลือก
<laughs> ตัวสุด <laughs> หาตัวเลือกจริงๆ
คุณหมอคือขุดตัวเลือกขุดทุกอย่างที่มี
ก็ตีง่ายๆว่าจากน้ำอัดลมมีน้ำตาล
ค่ะ
นะแต่ผมเชื่อว่าคุณอำนาจอาจจะมีทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลก็ว่ากันไปสู่สิ่งที่เรียกว่าน้ำอัดแก๊สผสมกลิ่น
ค่ะ
อันนี้ค่อยครึ่งทาง
ไม่มีน้ำตาลมีแต่กลิ่นกับความซ่า
มีแต่กลิ่นกับความซ่า หลังจากมีกลิ่นกับความซ่าเสร็จปุ๊บก็ตัดความซ่าออกให้เหลือแต่กลิ่น ก็จัดเป็นพวกของกลุ่มชาที่มีกลิ่นหอมต่างๆนะครับเป็นชาเริ่มเป็นชาแล้ว
ค่ะ เริ่มเป็นชาแล้ว
เพราะชาก็ยังคงมีคาเฟอีนอยู่บ้างนะครับก็มาติดเป็นกลุ่มของชาสมุนไพรแทนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณอำนาจค่อยมาเลือกเป็นสมุนไพรทดแทนในเรื่องของอยากจะกินรักษาสุขภาพอะไรนั่นหมายความว่ากินจืดได้แล้วกินขมได้แล้วกินแบบรสชาติอื่นที่ไม่ติดหวานได้แล้วแต่ต้องทำแบบนี้ไปต่อเนื่องประมาณ1เดือนนะหลอกล่อ
ค่ะ ค่ะ ให้ร่างกายมันจำ
ใช่ให้ร่างกายจำ
ทฤษฎี21วัน
ทฤษฎี21ตามหลักจิตวิทยาพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับเนี่ยต้องกินอย่างเงี้ยสลับกันไปวันนี้ทำไม่ได้วันพรุ่งนี้อาจสลับหลอกล่อกันไปอย่างเงี้ยคุณอำนาจอาจจะไม่ต้อง20อาจจะใช้เวลาสัก2เดือน3 เดือนค่อยๆปรับพฤติกรรมไปนะครับจนถ้าวันหนึ่งจิตใจแข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ อันนี้หมายถึง
เราก็สามารถที่จะ move on จาก
จากน้ำหวานได้
น้ำมันได้
อันนี้ไม่ได้อกคุณอำนาจไม่ได้อกหักแล้วท่านผู้ชมคะคุณอำนาจติด เครื่องดื่มหวานติดน้ำอัดลม
ใช่เทน้ำอัดลม
แต่ทฤษฎีคล้ายๆกับคนอกหักเหมือนกันนะ
นะเห็นไหม
บางอย่างมันก็ต้องค่อยๆ move on
ต้องค่อยๆ move on ถูกต้องครับเรา
แล้วเดี๋ยวเราจะชิน
ถูกต้องครับแล้วเราก็ไปหาสิ่งที่ดีกว่าทำไมต้องร้องไห้ด้วยแหมเรายังไม่ได้ move on จากเขานี่
อะไรจะ move ทำไมคะ
move in ตลอด move in ตลอด
move เข้าตลอดไม่มี move ออกค่ะรุ่นนี้ นะคะฝากไว้ด้วยคุณอำนาจ
ของคุณอำนาจเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าหลักการเนาะไม่ได้ยากเลยจริงๆมันก็คือเราจะปรับอะไรทั้งหลายหลายหลายอย่างมันก็ต้องปรับจากตัวเราก่อน
สำหรับ อาการติดหวาน ค่ะ
นะครับทีนี้ตัวเราก็อย่างที่บอกร่างกายเรามันมี2อย่างก็คือกายกับรูปกับนามหรือร่างกายกับจิตนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับจริงๆถ้าจิตใจแข็งแรงบอกจะเริ่มก็เลิกแหละนะครับแต่ทีนี้มันก็ตามสภาพมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนก็เป็นแนวทางหนึ่งเนาะนะครับอย่างสมุนไพรก็เช่นเดียวกันนะครับต่อให้เราแนะนำนะครับตีแผ่ก็ยังคงมีคนที่ไม่ทำก็มี
ค่ะ
บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกที่เราได้นำมานำเสนอ
ค่ะ
ในสิ่งที่เป็นทางเลือกอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนแต่ก็มันก็สามารถใช้ได้เกิดประโยชน์นะครับนะที่ดีกับร่างกาย
ใช่ ค่ะยิ่งเป็นเรื่องของความหวานเนี่ยคุณหมอพูดเสมอว่าน้ำตาลเหมือนยาพิษ
น้ำตาลคือยาพิษใช่ครับ
นะคะถ้าเอาเข้าไปมากก็ยังไงคะคุณหมอ
เอามันก็
มันก็ น่ากลัว
น่ากลัวใช่ถูกต้อง
แล้วก็มันมีผลไปถึงเลือดด้วยอะไรด้วย
ใช่ทุกอย่างมันก็ทำให้ก่อให้เราเกิดโรคต่างๆโรคร้ายต่างๆแล้วก็เป็นที่มาของมะทั้งหลาย
นะคะ มะอะไรบ้างคะ
โอ้โหมะม่วงมะนาว
มะพร้าวส้มโอ
มะพร้าวส้มโอ
ฟักแฟงแตงโมชโยทำไมคะโหหิวเนี่ยท่านผู้ชม
<laughs> ทำไม
ก็คุณหมอเป็นแบบนี้
เอาเป็นแบบนี้สิ
ท่านผู้ชมก็เลยชอบที่จะดูคุณหมอไงเพราะคุณหมอแบบว่าน่ารัก
โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชอบแล้วก็มาดูนะครับสบเฉียวนะครับไม่ได้ดูน้องปิ่นเนาะนะครับ
ค่ะ มาดูคุณหมอนั่นแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็คำถามเยอะแยะมากมายวันนี้คุณอำนาจก็ประมาณนี้สำหรับ
อ่ะ ครับผมประมาณนี้
อาการอยากจะลดน้ำหวาน
ลดน้ำหวาน
นะคะเริ่มเลยคุณอำนาจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
เป็นกำลังใจให้ นะครับ
ยากหน่อยแต่ทำได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักฟังเพลงค่ะช่วงหน้าพบกันช่วงสุดท้ายค่ะอยู่กันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณหมอก็ได้ตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการปวดขาปวดหลัง
ปวด อืม
ปวดเส้นติดหวานทุกอย่างสารพัดเป็นคุณหมอที่ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงๆเลย
ปวด สารพัด อืม
นะคะคุณหมอคะขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบพระคุณน้องปิ่นมากมีอะไรอยากปรึกษาบ้างไหม
น้องปิ่นเหรอคะ
ใช่ครับ
น้องปิ่นนะอยากจะปรึกษาเรื่องผิวหนังมากกว่าถ้าเป็นหนูนะ
ผิวหนัง อ๋อ
หนูมีปัญหาด้านผิวหนัง
ผิวเป็นไรอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ที่กัดเล็บตัวเองอ่ะนะ
หนูเชื่อว่าอาการนี้วัยรุ่นเป็นคุณหมอมันเหมือนว่าอันนี้หนูแบบเคยเจอมานะคะมันเหมือนกับว่าชอบแกะนิ้วเวลาต้องใช้ความคิดหรือว่าอะไรต่างๆจะชอบแบบแงะแกะเกาแล้วมันก็จะเกิดแผลคุณหมอพอเกิดแผลทีเนี้ย
อืม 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 ท่านไง ชอบเลยซาดิสยิ่งทำให้มันเจ็บเป็นคนชอบความ <laughs> เป็นคนชอบความเจ็บปวดนี่เองอ๋อ
อยากจะเอามีดมาทิ่มค่ะ ไม่ชอบไม่ชอบแต่อยากจะปรึกษาคุณหมอเวลาที่เราเกิดแผลเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง
มันยังไงได้บ้าง
ก็ต้องรักษาแผลแล้วนะน้องปิ่นจะทำอะไรได้บ้าง
แผล ไม่หรอกมันต้องหยุดที่เราก่อนใช่ไหมคุณหมออย่าไปโฟกัสมัน
ใช่ถูกต้อง อืม
เกี่ยวไหมคะ
ก็เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องนี้ไงการแงะแกะเกา
การแงะแกะเกาไอ้แงะแกะเกา
ไม่บางคนเห็นแผลตัวเองไม่ได้นะคุณหมอก็ไปแกะไปแงะไป
ยิ่งแกะ
กลายเป็นแผลใหญ่แผล
อ๋อ พอเข้าใจภาพเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง คิดว่าเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง
แกะนิ้วเหรอคะ
ไม่พอเห็นแล้วเราก็ชอบแงะไง
ใช
เออ่มันคือถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือแม่เวลาเป็นเอาสิวก็ได้อะเห็นเสร็จปุ๊บเฮ้ยต้องบีบ
แล้วก็เป็นรอยเป็นร่อง
เขาก็บอกอย่าไปบีบสิอย่าไปบีบมันปล่อยมันไว้เฉยๆแต่เราก็จะรู้สึกแบบมันแบบเห็นแล้วมันแบบ
ค่ะ คุณหมอเคยเป็นสิวเหรอคะคุณหมอเคยเป็นวัย
เคยเป็นสิว
รุ่นใช่ไหมคะ
ขอบคุณมาก
อดีตเคยเป็นสิวแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
นั่นสิวเป็นสิวแล้วเราก็ชอบก็บีบแหละใช่เราก็บีบสิว
ค่ะเนี่ย มันเคสเดียวกับเรื่องน้ำหวานของคุณอำนาจ
อืม
บางทีมันอยู่อดใจไม่ได้ใจเรามันไม่แข็งพอ
อดใจไม่ได้ เกี่ยวไหมเนี่ยอันเนี้ย
เราเห็นแล้วเราก็ต้องแบบ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
บีบมันอย่างนี้อย่างนี้
ไม่แต่อันนี้ก็คือพอจะเข้าใจพอจะให้เข้าใจความรู้สึกว่าเวลามันเห็นแล้วมันจะรู้สึกแบบ
ค่ะ อืม
มันไส้เหมือนมันไส้ต้องยิ่งเกายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเกาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เนาะทีเนี้ยบอกว่าถ้าเป็นพวกผิวหนังอย่างที่บอกเจออย่างเงี้ยก็ต้องขมิ้นจ้ะขมิ้นชัน
เอาขมิ้นมาพอกเหรอคะคุณหมอ
ใช่ใช้ขมิ้นชันทา
อื ม
ขมิ้นชันหายไปไหนละ
ไอ้ดอกคำฝอยบังอยู่ค่ะ
ไม่ อ๋อดอกคำฝอยบางอยู่เนี่ยขมิ้นชันของเราเนี่ยใช้ขมิ้นชันทีเนี้ยขมิ้นชันเนี่ยถ้า
ค่ะ
เราจะเอาเป็นแบบเขาเรียกว่าไปใช้ผิวเนาะไม่ต้องเป็นสดก็ได้เป็นผงก็ได้
ค่ะ
นะแล้วก็เอาผงเนี่ยไปผสมกับตัวของดินสอพองก็ได้
อื ม
นะเอาดินสอพองแต้มแล้วก็
ค่ะ
ผสมนะแล้วก็แต้มมาทา
อืมมาพอกเอาไว้
ประมาณนี้มาพอกเอาไว้แต่ถ้าเกิดไม่ชอบแบบเกาะเกาะ ไม่ชอบกับเกาะเกาะก็เอา
ค่ะ
ผงดินสอพองเนี่ยผสมน้ำธรรมดาแล้วก็ค่อยๆแต้ม
ค่ะ อื
พวกเนี้ย
ม
ตีจากแกะก็เป็นแต้มแทน ช่วยรักษาผิว
นะคะ ช่วยรักษาก็เป็นการคุยสัพเพเหระของเราสองคนอยู่ดีๆน้องปิ่นก็อยากจะโพ่งถามขึ้นมาก็แค่นั้นแหละค่ะแต่สุดท้ายแล้วขอบคุณคุณอำนาจด้วยแล้วก็
นะครับผิวได้ ดู ตีง่ายๆว่าเดี๋ยวจะอย่าให้มันหมดโดยที่ไม่มีสาระเลยน้องปิ่นเนี่ยก็พูดง่ายๆขมิ้นชันนะ
อ่ะ
ขมิ้นชันก็เกี่ยวกับเรื่องของดูแลเกี่ยวกับผิวลดการอักเสบลดการบวมนะครับรวมถึงพวกโรคผิวหนังทั้งหลายนะครับมีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียอะไรต่างๆใช้กันมากนะครับเขาใช้ในกลุ่มของความงามเครื่องประทินผิวเนาะในรูปแบบของถ้าเป็นขัดผิวก็เป็นรูปของเกลือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะเป็นเกลือหรือถ้าเป็นรูปแบบของใช้ภายนอกก็ผงขมิ้นเนี่ยแหละเอามาพอกตาม
ค่ะ อ่า
ผิวต่างๆนะครับก็ไม่ได้เหลืองมากมายนะครับ
นะคะ อืม อันนี้เป็นคำถามของน้องปิ่นหลังจากที่ตอบคำถามของทางบ้านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามของน้องปิ่นเองนะคะก็คือปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะก็สามารถใช้ขมิ้นชัน
ใช้ขมิ้นชันได้ใครมีแผลเป็นสิว
ในการพอกในการโปะ อ่าค่ะ
พวกเนี้ยก็เอาขมิ้นชันเนี่ยมาฝน
ค่ะ
ผสมเขาเรียกว่าดินสอพองก็ได้แล้วก็แต้มให้มันเย็น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับหรือถ้าไม่ชอบแบบดูดๆแล้วก็เอาธรรมดาเนี่ยแหละผง
ค่ะอืม
ทาน้ำ ก่อนนอน
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นนี่เลยตักชาติสวยงาม
ทำไมมันจบ ด้วยต่างชาติได้เอาละขอบคุณคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพระตาเทพทองค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะใครที่มีคำถามสามารถส่งมาถามคุณหมอได้เลยนะคะเดี๋ยวปิ่นจะรวบรวมแล้วก็มาถามคุณหมอให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับคำถามจากทางบ้านแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์